สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail คอจะเป็นคอวีปกค่ะ แล้วก็จะมีเข็มกลัดมุกตกแต่งตรงช่วงอกสามารถถอดได้แถมให้ทุกชุดเลยนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นงานพิมพ์ลายค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังจะเป็นสีพื้นนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้จะมี สอง สีนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นสีเขียวแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวแขนศอกนะคะ สีชมพูแขนสั้นค่ะ สีชมพูแขนศอกค่ะ สวยทั้งสองสีเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ